ผมที่ผมไม่รับเนี่ย
อ่า
นะ พ่อแม่ผมนะ
ครับ
พ่อแม่โคตรผมนะ ทั้งโคตรทั้งตระกูลนะไม่ได้สอนให้ลูกหลานไปเรียนหนังสือมาไปเรียนศาสนามาแล้วมาขอสตางค์ชาวบ้าน
อัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์
อันนี้พูดเพราะที่สุดแล้วนะ
ทำเลย
พ่อแม่ไม่ได้สอนอย่างนี้ ลูกไปเรียนมานะจบมานะแล้วเดี๋ยวป้านะเดี๋ยวมะนะเดี๋ยวป้ามะนะจะส่งให้เรียนก่อนแล้วพอจบมาแล้วมึงก็ขอชาวบ้านกินนะ พ่อแม่ผมไม่ได้สอนพ่อเราลูกไปเรียนเถอะถึงพ่อแม่จะจนนะลูกไปเรียนนะแล้วกลับมานะ ก็ ดีใจอย่างเดียวที่ลูกได้ยืนแถวหน้าละหมาดนำคนละหมาดพ่อแม่ดีใจที่สุดและฝังพ่อแม่ ในหลุมฝังศพเอาลูกไปฝังพ่อแม่อันนี้พ่อแม่ก็ดีใจแค่นี้ จบไหม
ครับ
แค่นี้ เพราะว่า อันเนี้ยคือสิ่งที่ เราได้รับเรียนสอนมาตัวเล็กว่าไม่ให้ไปขอไม่ให้ไปพึ่งพาเอาศาสนาในทำนองนี้